นี่ครับกับชุดเบรกนะครับ Performance นะครับผม แอบงงเหมือนกันเนี่ยไม่เคยเจออะรู้สึก มัน2 pot หรือ1 pot วันเนี้ย ที่เราสงสัยว่ามัน2 pot หรือเปล่าใช่ครับนี่ดูจากข้างหลังเลยเนี่ย2 pot จริงนะครับผมนี่ครับมันจะมี1 2นะครับแล้วก็3 4นะครับผม เฮ้ย เบรกแม่งดีว่ะ สวัสดีครับวันนี้เรากลับมากับ Tesla Model Y Juniper นะครับผม Launch Series ด้วยแต่ว่าถามว่าทำอะไรมาดูนะครับว่า นี่ครับกับชุดเบรกนะครับ Performance นะครับผม เฮ้ยมันมีเหรอว่า Juniper Performance นะฮะยังไม่มีนะครับแต่ว่าคันนี้จะทำการใส่เบรกตัวนี้เข้าไปนะครับผมจะบอกว่าไอตัวนี้นะครับ เบรกเพอร์ตัวนี้ผมใส่ไปแล้ว work มากนะครับก็เลยมีแต่คนอยากใส่กันนะฮะนี่มาดูเบรกเดิมของ Y Juniper ดีกว่าแต่คันนี้เป็น RWD นะครับ RWD เนี่ยเธอถ้าเป็น long range เนี่ยไอตัวข้างหน้าจะได้4 pot เหมือนกันแต่ทีเนี้ยพอ RWD เนี่ย มันมาทรงนี้ฮะ แอบงงเหมือนกันเนี่ยไม่เคยเจออะรู้สึก มัน2 pot หรือ1 pot วันเนี้ยงงเหมือนกันฮะเดี๋ยวรอลุ้นดีกว่าเดี๋ยวรอตอนถอดออกมาดูว่าข้างในอ่ะมันเป็น2 pot หรือ pot เดียวนะแต่ ลักษณะก็น่าจะเป็น pot เดียวไหมวะอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็แปลกๆดีเหมือนกันเดี๋ยวรอดูแต่ว่าข้างหลังอ่ะข้างหลังไม่ต่างนะข้างหลังเหมือนกันทุกอันนะครับก็จะเป็น single pot นะครับบวกกับตัวมอเตอร์ไฟฟ้าเบรกมือไฟฟ้านะครับเหมือนกันเพราะว่าโดนบังคับ single pot อยู่แล้วเพราะว่าเบรกมือไฟฟ้านะครับอันนี้เป็นทุกรุ่นนะไม่ได้เป็นเฉพาะ Y ด้วยจะบอกว่าเป็นทั้ง3แล้วก็รถรุ่นอื่นที่เป็นมอเตอร์ไฟฟ้าจะเป็นนี้หมดนะครับ BM เอย Benz เอยเป็นนี้หมดนะครับไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมหลังถึงขี้เหนียวให้ pot เดียวนะครับผมก็เป็นเรื่องปกติเดี๋ยวเราไปลุ้นกันดีกว่าว่าจะใส่ได้ไหม นี่ครับได้ทำการถอดชุดหลังมานะครับชุดเบรกกับจานเบรกหลังนะครับอันนี้ที่เราจะใส่เข้าไปใหม่นะครับผม ถ้าดูงี้นะพอดีเราไม่ได้แกะออกมาเนาะเดี๋ยวอันนี้ออก ดูขนาดจานนะครับเท่ากันนะเห็นไหม335เท่ากันแต่ดูดีๆครับในจุดที่เบรกจับผ้าเบรกจับครับแค่นี้นะฮะกับตรงนี้ ไอเนี้ยจะลึกกว่าจุดที่ผ้าเบรกจับได้ลึกกว่านะครับเพราะฉะนั้น ตอบได้เลยว่ายังไงก็หนึบกว่านะครับนี่ส่วนเรื่อง pot นะครับก็ดูความเนี้ยคือความสวยงามอ่ะเพราะจริงๆมันแค่ cover เฉยๆนะครับ cover ให้สวยขึ้นเฉยๆแต่ว่าทุกอย่างเหมือนกันหมดนะครับเป็น pot เดียวเหมือนกันไฟฟ้าเหมือนกันเป็นเบรกมือไฟฟ้าเหมือนกันทุกประการนะครับผมผ้าเบรกก็ต่างกันนิดหน่อยนะครับผม มาดูเบรกหน้าบ้างนะครับตอนนี้ถอดมานะครับเบรกหน้าที่เราสงสัยว่ามัน2 pot หรือเปล่าใช่ครับนี่ดูจากข้างหลังเลยเนี่ย2 pot จริงนะครับผมแต่มีแค่2 pot นะอีกฝั่งหนึ่งไม่มีเห็นไหมครับ ถ้า4 pot มันจะมี1 2แล้วก็ฝั่งนี้อีก3 4นะอันนี้มีแค่2 pot จริงๆเพราะฉะนั้นตัว Pearl จะใส่เข้าไปใหม่ครับมี4 pot นะครับอันนี้ นี่ครับมันจะมี1 2นะครับแล้วก็3 4นะครับผมนั้นตัวนี้เบรกดีกว่าเดิมแน่นอนนะครับจะเนียนขึ้นนะครับผม ตอบไขปัญหาแล้วสรุป ดูแล้วดูทรงแปลกๆ2 pot แล้วก็2 pot จริงๆนะฮะหลัง1 pot แต่หน้า2 pot นะครับตัวเดิมๆของเขา อาจจะมีหลายคนตั้งคำถามนะทำไมอยากรู้จังว่าเบรกหน้ากี่ pot นะครับเพราะว่า RWD เนี่ยถ้าเป็นตัว Legacy นะครับ Y Legacy เนี่ยตอนแรกให้4 pot แล้วตอนหลังให้เหลือ pot เดียวนะครับผม แล้ว ถ้าเป็น long range เนี่ยก็ยัง4 pot หมดนะครับเพราะนั้นจริงๆแล้วมันจะแทบไม่ได้ต่างอะไรกับ Pearl เท่าไหร่แต่ปรากฏว่าพอเป็น Juniper ครับเพิ่ม pot ให้อีก1 pot เป็น2 pot นะฮะ โอเคครับวันนี้ก็ติดตั้งเบรกเรียบร้อยไล่น้ำมันเบรกทุกอย่างเรียบร้อยนะครับก็เล่นเอาซะดึกเลยนะวันนี้ เฮ้ยแต่แบบว่าเมื่อกี้พอ burn เบรกเสร็จแล้วอะลองเหยียบเบรกจริงๆอะ เบรกโคตรดีอะ เจ๋งแน่ๆบอกเลยว่าโคตรเจ๋งขึ้นเนี่ยเดี๋ยวลองดูทางหน้านะเดี๋ยวทางโล่งนี่เดี๋ยวจัดดูดีว่าเบรกเป็นยังไงนะแป๊บหนึ่ง มาเดี๋ยวลองดูฮะทางเริ่มโล่งนะครับข้างหลังไม่มีรถนะครับ ปื๊ดวิ่งนะครับ แตะเบรกเบาๆนะปึ๊บโอ้ยหยุดแบบ เฮ้ย เบรกแม่งดีว่ะคือพอเราทำการ burn เบรกแล้วแล้วก็ บวกกับ regen ของรถอ่ะ มันเบรกดีจริงๆนะไม่ได้พูดเล่น มันเบรกแบบหนึบมากอ่ะแบบดูดเท้ามากดีกว่าเบรกเดิมแน่นอน 100% นะครับ รับรองคันนี้นี่คือโปรเจกต์คันแรกของเราเลยนะที่ทำ Juniper และใส่เบรก Pearl นะครับผมมาก่อนการนะครับ Juniper Pearl ไม่มานะแต่ว่า Juniper คันนี้ใส่เบรก Pearl เรียบร้อยนะครับผม ก็จบไปแล้วนะครับกับการติดตั้งเบรก Pearl นะครับให้กับ Y Juniper นะครับผมคันแรกในไทยผมกล้าพูดเลยว่าคันแรกในไทยดีไม่ดีคันแรกของโลกด้วยซ้ำไปนะคันนี้ เป็นการเปิดประเดิมเลยนะครับ Y Juniper ที่เป็น Performance ยังไม่ออกนะครับแต่ Y Juniper คันนี้ในเมืองไทยได้ทำการติดตั้งเบรก Pearl เข้าไปแล้วนะครับซึ่งตัวเนี้ยคือเบรก Y Pearl ตัว Legacy นะฮะซึ่งผมคิดว่า Y Pearl ที่เป็น Juniper น่าจะไม่ต่างกันเพราะว่าเหมือนกับตัว3 Pearl Legacy กับ3 Pearl Highland ครับผมสุดท้ายก็ใช้ตัวเดียวกันนะครับผม บอกเลยว่าเบรกแล้วถนนย่นแน่ๆนะครับบวกกับ regen ของเขาเองด้วยเนี่ยคือบอกเลยว่าความมั่นใจในการเบรกเนี่ยสูงมากนะครับผมไม่เหมือนเบรกเดิมที่ติดรถนะครับเพราะฉะนั้น ตรงนี้มีการติดตั้งโดยที่ไม่ต้องมีการดัดแปลงด้วยนะนี่คือข้อดีของมันนะครับผมไม่ต้องดัดแปลงไม่ต้องใส่ขาทั้งสิ้นเพราะนั้นไม่ต้องกลัวว่าเบรกจะไม่ดีเบรกจะสั่นนะนี่คือเบรกแท้ๆแล้วร้อยน็อตใส่เข้าไปนะครับถ้าใครสนใจนะครับที่อยากทำบ้างนะครับไม่ว่าจะเป็น3หรือ Y ก็ตามนะครับจริงเรายังมีของอยู่นะครับมีของเรื่อยๆเลยนะครับกับตัว เบรกเพอร์นะครับผม ใครสนใจครับติดต่อ PLF ได้เลยนะครับผม
Subscribe to my channel.